สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันเกิดของแต่ละท่านกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2563 เรามาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะคะ วันอาทิตย์เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามนะคะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่แล้ว search หามาดามณัชนะคะหรือใครสนใจที่อยากจะเรียนศาสตร์แปลกใหม่ศาสตร์นี้เลยค่ะที่วันนี้มาดามจะเอามานำเสนอพยากรณ์ให้กับทุกๆท่านก็คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนซึ่งสอนรุ่นแรกจบไปแล้วแล้วทุกคนก็ happy มากและประทับใจกับการเรียนการสอนในครั้งนี้เพราะว่า หนึ่งศาสตร์สามารถรวมทุกๆศาสตร์อยู่ในนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเรียนศาสตร์เดียวคุณสามารถรู้ทุกศาสตร์อยู่ในนี้เลยนะคะ <coughs> ใครสนใจมาดามกำลังจะเปิดสอนเปิดรับรุ่นที่2ในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2564 เอาไว้ใกล้ๆมาดามจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะหรือใครสนใจก็ทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะเอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดามขอจับโดมิโนก่อนนะคะขออนุญาต ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ ขออภัยนะคะ ช่วงนี้เริ่มไอแล้วมาดาม พออากาศเปลี่ยนมาดามก็จะไอทุกปีอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเสมหะเยอะหน่อย ก็ต้องขออภัยกันด้วยเอาละค่ะเรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่ค่อนข้างรักสบายสักนิดนึงเนาะอาจที่จะยังทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานดูแล หรืออาจที่ว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรเท่าไหร่นักนะคะ ยัง อาจจะอยากอยู่กับบ้านนะคะสำหรับใครที่ ตกงานก็ยังไม่อยากที่จะหางาน หรือใครที่ทำงานอยู่ก็จะได้งานสบาย สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลยว่าดวงนี้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ดวงนารีอุปถัมภ์ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก็นารีอุปถัมภ์ได้ อย่างเช่นว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องไปอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เขาจะให้การช่วยเหลือดูแลเรานะคะ ดวงนี้เรียกได้ว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงที่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าดูการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนว่าการงานในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ในช่วงเดือนกันยายนนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานอาจที่จะ <coughs> กำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ว่าใครที่ทำงานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ถ้าทำงานประจำก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ อาจที่จะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนจำนวนมากๆ แล้วเราอาจที่จะต้องมีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ อย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป ให้นิ่งๆจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บอกได้เลยว่าใช้มารยาสักนิดหนึ่งด้วยการที่เราทำตัวน่ารักทำตัวเฉยทำตัวนิ่ง ผู้ใหญ่จะสงสารและคอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนเราจากการนิ่งของเรานี่แหละ แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ อาจจะมีโครงการที่อยากจะขยับขยายให้มันใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิม หรือใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจมาดามแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นที่คิดจะทำให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ อย่าทำอะไรที่มันใหญ่ตูมเดียวลงไปเลยทีเดียว เพราะเวลาถ้ามันพังมันพังหนัก แต่ถ้าเราเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ เราจะเจอช่องรั่วช่องโหว่ของมันว่าเราควรอุดควรปะแบบนี้นะ เราควรที่จะต้องแก้ไขตรงจุดนี้ แต่ถ้าคุณเริ่มจากใหญ่ ๆ เลย คุณจะอุดคุณจะปะคุณจะทำไม่ไหว เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ มีโอกาสที่จะขยับขยาย และมีโอกาสที่ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้า บอกได้เลยว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนกันยาเนี้ย ถ้าเป็นผู้ชายสบายหน่อย แต่ถ้าเป็นผู้หญิง หนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวเอง เพราะไม่ค่อยจะไว้ใจใครว่าจะมีใครทำงานได้ดีเท่าเราไหม มันก็เลยกลายเป็นว่าผู้หญิงจะเหนื่อยหน่อย ผู้ชายจะสบาย เพราะมีผู้หญิงคอย support แต่ไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงจะไม่มีคนคอยช่วยเหลือหรือคอย support เรา บอกแล้วว่าดวงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าคุณเข้าไปอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการสนับสนุนของผู้ใหญ่เขาเปิดตัวไม่ได้ เขาออกตัวแรงไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเราเป็นลูกน้องแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นถ้าเขาออกตัวแรงหรือเปิดตัวแรงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเขาลำเอียงหรืออาจจะเดือดร้อนมาถึงเขาได้ เพราะนั้นก็เลยจะมีการถูกได้รับการสนับสนุนแบบลับๆอยู่นะคะ แต่สำหรับเรื่องการเงิน <coughs> ขออภัยนะคะ สำหรับการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การเงินช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเลยนะ ถึงจะเงินไม่ขาดมือก็จริงแต่รายได้ที่เข้ามาเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเราต้องเอาไปจุนเจือคนในครอบครัว หรือเอามาดูแลตัวเอง หรือเอามาซื้อของกินของใช้ต่างๆ ตามที่เรานิสัยของเราเป็นคนชอบดูแลอยู่แล้วไงนะคะ เป็นคนรักครอบครัว มันก็เลยทำให้ช่วงนี้ไม่มีรายได้เหลือเก็บนะ แต่เงินนะมันไม่ขาดมือหรอก มันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีละเหมือนจะหมดละ เดี๋ยวมันก็มีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เรื่องเงินทอง แต่ก็เราเองเราก็อยากที่จะให้มันมีเยอะๆนะ แต่มันจะมีรายได้เข้ามาแบบง่ายๆ มีคนคอยให้การช่วยเหลือเราอยู่นะคะ นี่เรามาดูถึงเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดล่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไง คนโสดก็จะเจอคนที่ <coughs> ตัวเราเอง เดี๋ยวต้องพูดถึงตัวเราก่อนนะ ตัวเราเองเนี่ย อยากมีคู่อยากให้มีคนเข้ามา แต่ทีนี้ดวงเราเนี่ยเป็นดวงมีเสน่ห์นะ มันจะดึงดูดคนเข้ามา แต่ก็ต้องดูให้ดีๆสักนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่หรือยังนะคะ เพราะดวงนี้มันชอบไปดึงดูดเอาเพศตรงข้ามที่บางทีเขามีคู่อยู่แล้ว แต่ทำเป็นว่าโสดอยู่เข้ามา เราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีๆ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีคนที่มีคู่เข้ามา เป็นคนโสดเลยเข้ามาจีบเรา แต่เราเองเนี่ยตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะทั้งที่ใจเนี่ยก็อยากมีคู่ แต่ตัวเราเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่าเป็นคน ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัว ชอบการที่ว่าคบคนในกลุ่มมากกว่าที่จะออกไปนอกกลุ่ม มันจึงตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องตามกฎตามระเบียบของคุณ เพราะฉะนั้นการตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะมันจึงทำให้คุณมีคู่ยาก แต่ถามว่าอยากมีคู่ไหมอยากมีคู่และถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีนะเพียงแต่เราต้องเปิดใจบ้าง คนที่เข้ามาอาจจะอายุมากกว่าเราหน่อยถึงจะดีนะ มากกว่าเราหน่อยหรือมากกว่าเราเยอะเลยก็ว่าได้ หรืออาจจะเจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เป็นคนที่มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่มากๆค่อนข้างจู้จี้ขี้บ่นจุกจิกเจ้าระเบียบกับเรานะคะ ถ้าทนได้ก็คบกันไปแต่บอกได้เลยว่าจะเจอคนดีเข้ามาล่ะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ใช่ว่าจะครองโสดไปตลอดเพียงแต่เราเปิดใจสักนิดนึงเราก็จะเจอคนดีเข้ามาแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแต่งงานแล้วล่ะช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงนี้เผาๆการขี้บ่นลงหน่อยนะคะชาววันอาทิตย์ทั้งหลายขี้บ่นจนบางทีแฟนน้อยใจได้นะแต่เขาก็ยังรักเราดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแฟนรักเราแฟนอาจจะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเราหน่อยนะแต่ว่าเราอาจจะค่อนข้างอยากจะมีโลกส่วนตัวในช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายหรือบางที เราเองเราเป็นคนที่ ขี้บ่นเกินไปเจ้าระเบียบเกินไปอาจจะทำให้แฟนน่ะเขาแอบนึกน้อยใจอยู่ได้นะแต่ถามว่ารักไหมรักนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูถึงเรื่อง <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> สุขภาพกันดีกว่าสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อันเนี้ยโดมิโนเตือนขึ้นมาชัดเจนและเยอะมากเลยคือระวังเรื่องโรคอ้วนระวังเรื่องการที่ว่ากินเสร็จแล้วขี้เกียจจะขยับเขยื้อนตัวไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆอยากนั่งเฉยๆระวังโรคอ้วนโรคขออภัยโรคอ้วนจะมาเยี่ยมเยือนได้ทีนี้ถ้าโรคอ้วนมาเยี่ยมเยียนเนี่ยมันไม่มาอย่างเดียวสิมันก็จะทำให้อะไรล่ะมันจะทำให้เราเป็นเบาหวานได้นะเป็นความดันได้นะเป็นคอเลสเตอรอลได้นะไขมันอุดตันเส้นเลือดได้เพราะฉะนั้นน่ะใครที่อายุ50 up ก็ต้องให้ระมัดระวังแต่ใครที่อายุยัง ไม่ถึง50ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยกำลังทำงานยังไงคุณก็ต้องออกกำลังกายบ้างขยับเขยื้อนตัวบ้างเพราะในนี้เตือนเลยว่าให้ระวังเรื่องโรคอ้วนมันจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ แต่งงานแล้วอยากจะมีคู่อยากจะมีลูกจะมีบุตรไหมในช่วงเดือนนี้ เรื่องมีบุตรยังช้าหน่อยยังไม่มานะคะสำหรับใครที่อยากจะมีบุตรแต่เรื่องเจ็บป่วยก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือตรงช่วง1โรคอ้วน2ก็เรื่อง ช่วงขาตั้งแต่เอวลงไปนะคะตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยมันอาจที่จะทำให้เราอ่ะ มีปัญหาเรื่องกระดูกหรือมีปัญหาเรื่อง ใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วหรือเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับกระดูกอาจจะมีเกณฑ์นะใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดก็มีเกณฑ์จะผ่าตัดได้ในช่วงเดือนนี้นะคะมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเกิดขึ้นทุกคนแต่ในนี้มันบอกว่ามีโอกาสที่จะผ่าตัดเจาะได้นะคะสำหรับใครที่ มีเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้วแล้วหมอเตือนหรือหมอบอก โอกาสที่จะเป็นมันมีมานะคะ แต่เตือนก่อนเลยว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใครที่เป็นความดันอยู่ก็ต้องหมั่นเช็คนิดนึงนะระวังเรื่องเส้นเลือดระวังเรื่องไขมันนอกนั้นก็ไม่มีอะไรถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภโชคลาภจะมีไหมโชคลาภที่เป็นลาภลอยน่ะมันจะเป็นในลักษณะที่ว่ามีคนให้ความช่วยเหลือมากกว่านะไอ้เรื่องถูกหวยรวยเบอร์ขออภัยไปกันยกใหญ่ไอ้เรื่องถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้หรือถ้ามันจะเป็นไปได้มันก็ต้องมาจากเซนส์ของเราแต่ในเดือนนี้มาดามมองว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือเพศตรงกันข้ามนะคะจากการที่มีเสน่ห์ของคุณจากการที่คุณเป็นคนที่นิสัยน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาน่ารักเข้าไว้ อย่าแข็งจนเกินไป ถ้าเราแข็งจนเกินไปหรือว่าอีโก้สูงนักเนี่ย คนเขาก็จะไม่เข้าใกล้เรา แต่ในเนี้ยมองว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นช่วงที่เรียกว่ารู้อยู่ รู้การปรับตัวนะคะทำตัวให้น่ารักผู้ใหญ่รักใคร่นะคะ บางทีเราได้อะไรมาแบบง่ายๆ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ